สวัสดีครับ สุขีมั่นเสมอมั่นเครือเก่า ความสุขจงมีแก่เจ้า พี่น้องข่อยสุขุสุคนครับ มื้อนี้บ่าวครูได้นี่ครับ มาสู่พี่ต่อน้องกิน นะครับ เป็น นี่ครับ ราดหน้า เส้นใหญ่ราดหน้าครับพี่น้อง ซื้อมาครับ ใส่ถุงหนึ่งครับ เป็นเส้นใหญ่ราดหน้า 50 บาทครับ ร้อนๆ นะครับพี่น้อง เจ้านี้อร่อยมากครับ เส้น เหนียวนุ่ม น้ำราดหน้าเข้มข้น หมูนุ่มมากครับ น้ำจะเคี่ยว ยอดครับ กลมกล่อม เดี๋ยวบ่าวครูปรุงให้พี่น้องเฮา เบิ่งนำครับ บ่าวครูก็จะมักเผ็ดแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง ใส่พริกประมาณช้อนหนึ่งพอดี พริกก็จะบ่เผ็ดมากครับ นี่ก็น้ำตาลครับ น้ำตาลทราย บ่มักหวานมาก น้ำส้ม ครับ น้ำส้มก็ส้มมาก เปรี้ยว บ่าวครูไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่ ไม่ชอบเค็ม ชอบเปรี้ยวครับ พอดี พี่น้อง เส้นใหญ่ราดหน้า หมูนุ่ม ใส่ผักคะน้า เนี่ย ใส่เผ็ดอีกจักหน่อย พอดี บ่าวครูจะเป็นคนมักเผ็ดจักหน่อย รสจัด กินได้แซ่บอร่อยครับพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักเนาะครับ แล้วแต่คนชอบ มาพี่น้องกินนำบ่าวครูทุกผู้ทุกคนนะครับ แซ่บ อร่อย อร่อยมาก หมูชิ้นหนึ่ง นี่ ผัดซีอิ๊วก็อร่อย เจ้านี้ผัดซีอิ๊วก็อร่อย ราดหน้าก็จะมีหลายอย่างนะพี่น้อง ราดหน้ารวมมิตร ราดหน้าทะเล ราดหน้าทะเลก็อร่อยครับ 50 บาทก็ได้เยอะอยู่นะครับ พอดีอิ่ม หมูเขาจะนุ่มมากเลยครับ ผักคะน้าอ่อน โอเคครับ พี่น้อง นี่แหละครับ เมนูราดหน้า ราดหน้าหมู หมูนุ่ม ครับ เส้นใหญ่ราดหน้าหมูนุ่ม อร่อยมากครับ เจ้านี้ นายเหลานางลิ้นจี่ครับ สุดยอด บ่าวครูขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมวิดีโอของบ่าวครูนะครับเด้อ บ่าวครูฝากกดติดตามบ่าวครูเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวครูนำครับ ทุกคนทุกคนครับ ความสุขจะเกิดในพี่น้องครับ สวัสดีครับ